วันพุธที่ 19 กรกฎาคม 2566 นายธานินทร์ พุ่มอรุณ ผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงาน และกลุ่มงานกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ร่วมกับสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเชียงใหม่ เข้าติดตามประเมินผลการใช้เงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ของสหกรณ์ออมทรัพย์พนักงานการเกษตรสันป่าตองจำกัด จังหวัดเชียงใหม่ จากการเข้าติดตามประเมินผล สหกรณ์ออมทรัพย์พนักงานการเกษตรสันป่าตองจำกัด ซึ่งเป็นสหกรณ์ออมทรัพย์ที่จัดตั้งขึ้นของเจ้าหน้าที่สหกรณ์การเกษตรสันป่าตองจำกัด และได้กู้เงินจากกองทุน โครงการเงินกู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน จำนวน 3,700,000 บาท พบว่าสหกรณ์ได้นำเงินที่ได้รับไปใช้ตรงตามวัตถุประสงค์ คือ เพื่อเป็นทุนหมุนเวียนในการพัฒนารายได้แก่ตนเองและครอบครัวของสมาชิก เพื่อสมาชิกมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีสมาชิกได้รับประโยชน์จากเงินกู้ดังกล่าว จำนวน 40 ราย
แล้วก็อยากจะมีรายได้เสริมอาชีพเสริม
เพิ่มเติมขึ้นมา
เพิ่มเติมหลังจากที่เราเลิกงาน
อือฮึ
แล้วก็วันหยุด
อะฮะครับ
นะก็ฉุดแนวคิดนี้ขึ้นมานะครับก็เลยว่าเอ๊ะเราจะทำไงเบื้องต้นนะตัวผมเองนะเคยรับหน้าที่เป็นหัวหน้าแผนกส่งเสริม
ครับผม
และพัฒนาอาชีพของสหกรณ์อยู่
อือฮึ
นะฮะซึ่งแผนกนี้ทำหน้าที่ในการรวบรวมผลผลิต
อือฮึ
นะส่งเสริมให้สมาชิก ทำเกี่ยวกับการเกษตรอยู่เพราะนั้นก็พอมีภูมิความรู้ทางด้านการรวบรวมผลผลิตอยู่
ครับผมอะฮะ
ก็เลยนำมาต่อยอด
อืม
นะฮะทำเอง
ครับอืม
ก็เบื้องต้นก็ได้ขอทุนของทางแรงงาน
ครับ
นะครับมาเป็น ทุนแรกเริ่มทุนตั้งต้นในการจัดซื้ออุปกรณ์
อือฮึ
นะฮะเครื่องจักรที่เกี่ยวข้องครับ
อือฮึ
คือผมบอกก่อนนะว่าผม ทำเกี่ยวกับการรับซื้อผลผลิตลำไย
ครับ
นะครับในลักษณะของการซื้อมาขายไปซื้อมาแล้วก็ส่งต่อ
ครับ
โดยทางปลายทางเขาก็จะบวกส่วนต่างให้ณปัจจุบันก็ได้รับอยู่ที่กิโลละ1
อะฮะ
บาทเป็นขั้นต่ำ
ครับ ครับ
นะส่วนอุปกรณ์ที่ใช้ในการรวบรวมผลผลิตลำไยนั้นนะก็จะมีเครื่องที่เห็นอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าเครื่องคัดเกรดลำไย
ครับ
นะฮะจำนวน2เครื่อง
ครับ
นะฮะใช้งบประมาณไปอยู่ที่ 30,000 บาท
อะฮะ
นะฮะเป็นเครื่องมือสอง
อา
นะแล้วก็ตะกร้า
ครับผม
ใบละ100 บาทจะมีอยู่3สี
อะฮะ
อาจจะสังเกตเห็นได้ว่ามีสีแดงสีน้ำเงินแล้วก็สีเหลืองถามว่าทำไมเอาสีเดียวกันไม่ได้เหรอก็คือเพื่ออำนวยความสะดวกในการที่เราจะมาคัดเกรดลำไย
ครับ แยก
เวลาที่เราจะแยกลำไยส่งปลายทางใช่
แยกไซซ์อา
2A เราคัดออกมาก็ตามเบอร์นั่นเลยส่วนราคาเราก็จะมีป้ายอยู่ด้านหน้า
ครับ สิ่งที่ลงทุนตอนนี้ผลตอบแทนที่ได้มาตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
เอาไปว่าปีนี้เข้ามาปีที่ 2สำหรับการลงทุนตรงจุดนี้ปีแรกบอกได้เลยว่าได้กำไรอยู่ประมาณ120,000
ครับ
กว่าบาท 120,000 กว่าบาทแต่ว่าปีนี้ยังไม่แน่ใจเนื่องจากว่าสถานการณ์ปริมาณลำไยในพื้นที่ค่อนข้างน้อย ในปีที่ได้แสนกว่าบาทนั้น ปริมาณลำไยเยอะ คือถ้าทำเหมือนที่ผมทำอยู่ตอนเนี้ย ถ้าปริมาณลำไยน้อยและราคาสูงเนี่ยเป็นผลเสียสำหรับเรา เพราะลูกค้ามีสิทธิ์เลือก
อืมอืม
แล้วก็เราต้องใช้ต้นทุนสูง
อืม
นะเมื่อก่อนเราใช้เงินทุนวันหนึ่งประมาณแสนกว่าอย่างเงี้ยแสนกว่าเราได้ปริมาณลำไยเท่านี้
ครับ
แต่ถ้ามาอย่างปีนี้ตามที่เราสังเกตเห็นว่าตามป้ายราคาที่ขึ้นอยู่น่าจะใช้อีกประมาณเท่าตัวเลย แล้วก็ได้ปริมาณลำไยเท่าเดิม
อืม
แล้วถามว่าเรารับซื้อแพงเราก็ไม่ได้ขายที่จะได้ส่วนต่างเยอะนะเขาก็ยังให้กิโลละ1 บาทเหมือนเดิม
อืม
ครับครับอันนี้ก็มันก็พูดยากมันก็เป็นไปตามกลไกการตลาดและปริมาณสินค้าในพื้นที่
ครับ
ครับผม ครับ
แล้วมีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมสำหรับ ทุนกองทุนกู้ยืมอย่างเงี้ยครับเรื่องของการกู้ยืมว่าอยากจะมีเงื่อนไขอะไรที่อยากให้เพิ่มเติมอะไรเพิ่มเติมบ้างไหม
คือเบื้องต้นนี้ผมพอใจอยู่ในเรื่องของอัตราดอกเบี้ย ซึ่งค่อนข้างถูกมาก นะค่อนข้างถูกมาก ส่วนที่อยากจะขอแล้วก็ให้ข้อเสนอแนะไปเผื่อทำได้
ครับ
นั่นก็คือวงเงิน ที่น่าจะ ถ้ามันขยับเพิ่มเพดาน มากกว่า100,000ได้ก็จะดี อย่างเช่นตอนนี้อย่างผมเห็นชัดเลย อุปกรณ์มันไปแล้ว
ครับ
ถ้าสมมติว่าผมไม่มีทุนส่วนตัว หรือว่าสมาชิกท่านอื่น หรือว่าลูกค้ารายอื่นที่เขาไม่มีทุนส่วนตัวเลย มันก็อาจจะไปบันไดขั้นที่สองไม่ได้ มีของแล้วเราไม่มีทุนในการรับซื้อ นะถ้าเกิดว่าเราไม่มีทุนรับซื้อเราก็ต้องไปหาทุนจากแหล่งอื่น ซึ่งอาจจะเป็นทุนที่มันมีต้นทุนสูงกว่าของแรงงานนะมันก็อาจจะไม่ประสบความสำเร็จเหมือนผมก็ได้
ป้าตอนนี้ทำอะไรบ้างอะครับที่
ตอนนี้
เอาเงินมาลงทุนนะครับ
ตอนนี้คือปลูกผักไฮโดรโปนิก
มีปลูกผักไฮโดรโปนิกมีอะไรอีกไหมฮะ
ใช่ ปลูกผักแล้วก็ต่อยอดจากที่เราขายผักใช่ไหมคะต่อยอดแล้วก็ทำมาเป็นเสริมขายตามตลาดนัดก็มีจะมีชุดทำเมี่ยงปลาทู
อืม
แล้วก็มีสลัดโล
ซึ่งอันนี้ส่ง
ส่งส่งค่ะ
อ่าโอเคโอเคนะครับตอนเนี้ยในส่วนของ
ส่ง ค่ะ
เงินทุนตอนนี้เอามาลงทุนส่วนใหญ่จะเป็นผักไฮโดรถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ่า ซึ่งตอนเนี้ย เขาเรียกอะไรอะ กิจการผมเรียกว่ากิจการแล้วกันกิจการหรือการลงทุนตรงนี้เป็นยังผลเป็นยังไงบ้างฮะ
ค่ะ ค่ะ ก็ถือว่าใช้ได้แต่ถึงไม่มากมายแต่คือมันมีเงินหมุนเวียนเนาะอย่างน้อยคืออย่างไม่ได้ก็คือสัปดาห์หนึ่งก็ประมาณ1,500
ครับ อืมอืม
ถ้าเราทำต่อเนื่องเนี่ยค่ะทำต่อเนื่องค่ะ
อืมอืมแต่รายได้มันก็อาจจะไม่แน่นอนใช่ไหมอ๋อโอเคซึ่ง
ใช่ค่ะ
เราคาดหวังกับการลงทุนครั้งนี้ในระดับไหนอะครับ อยากจะต่อยอดยังไงหรืออยากจะทำอะไรเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ย
เออ เอาจริงๆเราก็อยากจะต่อยอดอะเนาะจริงๆมันมีในการทำผักเนี่ยมันจะมีตลาดอยู่แล้ว
ครับ อือฮึ
ใช่แต่เราจะมีกลุ่มตลาดอยู่แล้วมีคนถามพี่ลีคืออยากได้เยอะ แล้วมีน้องๆที่ทำงานเขาก็ทำด้วย
อืม อืม
ถ้าเรารวมกลุ่มกันอย่างเนี้ยเราก็ส่งได้ไม่มีเรื่องตลาดไม่มีปัญหาอยู่แล้วเพราะว่าเป็นที่ต้องการของลูกค้าอยู่แล้วผักตัวนี้เนาะ
อืม อืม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 ตอนนี้มีแผนอยากจะทำอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ค่ะ เอ่อ
ในใจอาจจะไม่ใช่เงินทุนก้อนนี้ก็ได้อาจจะที่เราวางไว้
ตอนนี้เหรอคะตอนนี้จริงๆด้านหน้าเรามีทุ่งนาอยู่
ครับ
เรามีทุ่งนาอยู่แล้วก็ ดำนาแล้วก็ปลูกข้าวอยู่เนาะ
อืม อืมอืม
แล้ว ความคิดนะถ้าเป็นไปได้ความฝันเราอยากจะทำกาแฟ เพราะว่าสถานที่ของเราคือเป็นกลางทุ่ง
อืม อืม
ใช่ไหมฮะแล้วก็ในการทำกาแฟเนี่ยมันต้องมีไฮไลท์มันต้องมี ที่เป็นเขาเรียกว่า signature
อือฮึ
ในความคิดของพี่ก็คือ ปลูกผัก
อืม
ได้เก็บเอง
อืม
และอาจจะทำเป็นสลัด
อืม
ร่วมกับกาแฟอันนี้คือความฝันนะ
อืม
ไม่รู้ว่าปีหน้า
ซึ่งจริงๆในส่วนของเงินทุนที่เรากู้ยืมณปัจจุบันอาจจะไม่เพียงพอ
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะได้เพิ่มเติม
ใช่ ระยะเวลาคืนด้วยค่ะก็อยากจะให้ขยายระยะเวลาด้วยใช่
<chuckles> เออ ระยะเวลาด้วยอ๋อ เรื่องระยะเวลาอาจจะขอยืดหยุ่นหน่อย
ค่ะ ค่ะ
นะครับโอเคโอเคในเรื่องของการ
ค่ะ
เราในความคิดของเราเรามองว่า ทุนกู้ยืมตรงเนี้ยนะครับมีประโยชน์ต่อเราหรือสมาชิกท่านอื่นๆยังไงบ้างอะครับ
มีค่ะมีพี่ว่ามีเยอะมาก
อา อืมยังไงบ้างอะครับ
จากที่เราเราไม่เคยคิดว่าจะทำนะ
อืม
พอเรามีเงินทุนปุ๊บอ่ะ มันปิ้งมันในหัวแล้ว
อืมอือฮึอือๆๆ
ใช่ไหมคะแต่ถ้าเราไม่มีเงินทุนอ่ะเราแค่นั่งฝันอ่ะมันก็ไปไม่ได้มันก็ต่อยอดไม่ได้
อืม อืมอืม
แต่ถ้าเรามีก้อนหนึ่งแล้วอะละมันบรรเจิดละ
อืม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 
มันไปละ อย่างเงี้ยโอเค
หากสหกรณ์ออมทรัพย์ในสถานประกอบกิจการใด มีทุนหมุนเวียนไม่เพียงพอในการช่วยเหลือผู้ใช้แรงงานที่เป็นสมาชิกสหกรณ์ สามารถติดต่อสอบถามการใช้บริการเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานได้ที่ กองสวัสดิการแรงงาน และสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดที่สหกรณ์ตั้งอยู่ กสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิต แรงงาน